ร้านลุงชาติขาหมูบุฟเฟ่ต์บางบัวทอง ประสบการณ์มื้อกลางวัน วันนี้มีโอกาสแวะไปลองร้านลุงชาติขาหมูบุฟเฟ่ต์ที่ตั้งอยู่บริเวณตำบลลำโพ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ตัวร้านเป็นแนวบุฟเฟ่ต์แบบเปิดโล่ง ราคาล่าสุดที่พี่ไปทานอยู่ที่ 79 บาทต่อคน โดยสามารถเลือกทานได้หลากหลายเมนูในราคานี้สำหรับมื้อนี้ได้ลองหลายเมนู ได้แก่ข้าวขาหมูผัดไทย ข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวมะม่วง น้ำแข็งใส ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงบ่าย เหมาะสำหรับคนที่อยากลองบุฟเฟ่ต์ราคาย่อมเยาในย่านนนทบุรี จุดเด่นของร้านลุงชาติขาหมูบุฟเฟ่ต์ราคาเป็นมิตร เพียง 79 บาท ก็สามารถอิ่มอร่อยกับข้าวขาหมูได้ไม่จำกัด เมนูหลากหลาย นอกจากข้าวขาหมูยังมีขนมจีน ผัดไทย ของหวาน และเครื่องดื่ม ให้เลือกสรร บรรยากาศเป็นกันเอง มื้อเย็นตลาดโต้รุ่งหน้าองค์พระปฐมเจดีย์ยามเย็น ถ้าพูดถึงของกินอร่อยๆในจังหวัดนครปฐมหนึ่งในจุดหมายยอดฮิตที่ห้ามพลาดเลยก็คือตลาดโต้รุ่งหน้าองค์พระปฐมเจดีย์ที่นี่รวมของกินเด็ดๆเอาไว้เพียบ และวันนี้พี่จะพาเพื่อนๆไปชิมสองร้านที่ต้องบอกเลยว่าเด็ดสมคำร่ำลือ เริ่มกันที่ร้านชอทอดมันกุ้ง เจ้านี้เขาดังเรื่องทอดมันกุ้งเนื้อแน่นๆ ไม่ผสมแป้ง ใช้กุ้งล้วนๆ ทอดกันสดๆ หน้าร้าน กัดเข้าไปคำแรกคือฟินเลยจ้ากรอบนอกนุ่มใน หอมกลิ่นกุ้งเต็มคำ กินกับน้ำจิ้มบ๊วยแล้วเข้ากันสุดๆ ใครที่ชอบของกินเล่น หรืออยากหาอะไรกรุบๆทานเล่น ต้องไม่พลาดร้านนี้เลย ต่อกันที่ร้านข้าวต้มกุ้ยประเสริฐบริการ เมนูที่พี่สั่งมาเรียกว่าจัดเต็มแบบสายกินจริงจังเลยละ ไข่เจียว ฟู กรอบนอกนุ่มใน หอมไข่แบบไทยๆ กินกับข้าวต้มร้อนๆ คือดีมาก ผัดหอยลาย เผ็ดกำลังดี หอมพริกเผา รสชาติจัดจ้าน หอยสดไม่เหม็นเลย แขนงหมูกรอบ หมูกรอบนี่คือไฮไลท์ หนังกรอบ เนื้อนุ่ม ไม่มันเยิ้ม ผัดกับแขนงกรอบๆ หอมกระทะ ยำปลาสลิด ปลาสลิดทอดกรอบ คลุกกับเครื่องยำรสแซ่บ เปรี้ยว เค็ม เผ็ด กลมกล่อมมาก หมูแดดเดียว เค็มหวานกำลังดี เนื้อนุ่มไม่เหนียว ทอดมาแบบไม่อมน้ำมัน ปีกไก่ชุบแป้งทอด กรอบนอกฉ่ำใน ทอดมาได้ดี ไม่แข็งเลย อินเพลินสุดๆ บอกเลยว่าอาหารที่นี่ราคาเป็นมิตร แถมรสชาติแบบบ้านๆ ที่กินแล้วคิดถึงฝีมือแม่เลยจ้า หลังจากอิ่มท้องกับของอร่อยในตลาดโต้รุ่ง พี่ก็ได้แวะร่วมทำบุญกับวัดหลวงพ่อแช่ม ซึ่งทางวัดได้มาตั้งโต๊ะรับบริจาคอยู่ในตลาดเลยครับ เขาจัดเป็นกิจกรรมร่วมสร้างเมรุสำหรับใช้ในงานพิธีต่างๆ ที่วัด พี่เลยร่วมทำบุญไป 100 บาท สิ่งที่น่าประทับใจก็คือเมื่อร่วมทำบุญครบตามจำนวน ทางวัดก็จะมอบพระหนึ่งองค์ให้กลับไปด้วย เป็นของที่ระลึกแทนใจ ได้ทั้งอิ่มท้องและอิ่มบุญในที่เดียวกัน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมดีๆ ของการมาเดินตลาดในวันนี้เลยครับ ก่อนจะกลับ พี่แวะซื้อโรตีกับขนมครกหอมๆ ร้อนๆ จากต่อหน้าตลาด แป้งกรอบนอกนุ่มใน หอมกะทิ กินแล้วรู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปในวัยเด็ก ปิดท้ายทริปสั้นๆ ที่ทั้งได้กินของอร่อย ได้ทำบุญ ได้ใช้เวลากับตัวเองอย่างช้าๆ สบายๆ ใครที่มีวันว่าง อยากให้ลองแวะมานครปฐมดูนะครับ มาตลาดโต้รุ่งหน้าองค์พระปฐมเจดีย์ เดินเล่น ชิมของอร่อย ทำบุญ และเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ เติมพลังใจง่ายๆ ในหนึ่งวัน แล้วจะรู้เลยว่าความสุขจริงๆ บางทีมันก็อยู่แค่ใกล้ๆ เรานี่เองครับ อย่าลืมมาเที่ยว มาเล่าให้พี่ฟังกันด้วยนะครับ